ไปเที่ยวเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีกันนะคะคิชกูฏค่ะจันทบุร
เขาคิช กูฏ เช็ครายละเอียดก่อนขึ้นเขาคิชฌกูฏ
ี
แล้วอายุคนฝันอายุของพ่อเท่าใดก็ครับ
53
53 ปี
ครับ
ครับ ไอ้พ่อฝันไปไหว้ พระที่วัดเขาชีกูลได้ขึ้นไปสุดบ่ครับพ่อ
ขึ้นไปสุด ขึ้นไปอยู่
ได้ไปไหว้พระนำแม่นบ่ครับ
ไปไหว้พระไปอย่างหลวงพ่อสมิง
อ๋อ ก็คือได้ไปไหว้พระไหว้หยังเสร็จ
ทำได้เลย
เรียบร้อย
ครับกลับมาดูวัดนี่นะมาเที่ยววัดไปวัดเขาแดงเขา อุทยานนี่เลยคุณพากันมาเที่ยวได้ความฝันหรอวะ
ครับเราก็คือว่าไปเที่ยวเขาคิชฌกูฏเสร็จปุ๊บได้กราบพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาบ้าน
ครับ กลับมาเราคิดตั้งแต่ได้ไปวัดอีกนะวัดอุทยานนี่นะ
แล้วก็ ไปเที่ยววัดอุทยานเนาะ
ครับ
ครับวัดป่าพุทธอุทยาน
อุทยานของกระทรวงนี่นะ
ครับ ครับเราเลยไปเจอกลุ่ม ที่มาทำบุญ
มาแอบมาทำบุญ
ครับก็เลยคุยกัน
ครับ ถามว่าก็บอกกันนะว่าเขา
ครับ
ผมว่าเขาคิดกูค่ารถเท่าไหร่ผมว่า200นะผมว่า
ครับ อีกคนหนึ่งได้บอกว่าประมาณ
โอ้ยจะสัก
400
400
ครับ
แต่ว่าก็ตัวผม
ครับเพราะว่าเขาคิชฌกูฏนี่เวลาไปเนาะพ่อมันเขาสิ เอารถขึ้นไปข้างบนได้ครับ
เอาครับขึ้นรถสองเที่ยว
ครับ
สองฝั่งสองต่อ
ครับ แล้วก็ข้างบนก็งามงาม
แม่นเคยไปกัน
ครับ
เพิ่นว่าผมกับ
ครับ
เพิ่นว่าผมกับ ผมว่าจำบ่ได้ว่า200บ่ พี่นางเพิ่นว่าบ่แม่น400แล้วว่า400ก็สองต่อก็800แม่นแม่นดูแล้ว เพิ่นว่าอยู่แล้วก็ได้ ได้หัวควนเนาะ
สองตอนบ่พ่อ
สองท่อเลยเป็นรถสองสั่นเลย
โอ้ถ้าสองสั้นมีคนบอกว่า800นำบ่พ่อ
สองสั่นก็800ตัว นะ
ครับหรือว่าสิมี80นำอีกบ่พ่อ ครับเดี๋ยวเขาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำเนาะครับพ่อ
ขอบคุณเขยอีสานใต้แล้วก็คนเล่าความฝันมากนะคะเล่าความฝันเป็นความฝันที่ดีมากๆเลยนะคะเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะจันก็คือ7นะคะ เป็นเลขที่น่าสนใจมากเลยนะคะก็คือว่าเขาคิชฌกูฏเนี่ย ก็เป็นหินก้อนใหญ่ๆนะคะดร.แต๋วไม่เคยไปนะคะแต่เห็นจากภาพถ่ายก็น่าไปมากเลยนะคะแต่ก็ไม่ไปหรอกเพราะว่ากลัวเป็นคนที่กลัวขึ้นภูเขากลัวมากเลยนะคะกลัวว่ามันจะตกไง แล้วทีนี้ท่านนายชวินนะคะปิ่นแก้วปิ่นก็คือ8นะคะแก้วก็คือ9นะคะนายชวินปิ่นแก้วนะคะท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะเขาบอกว่าเตรียมการจัดงานประเพณีนะคะนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงประจำปี 2565 ระหว่างวันที่2 กุมภา ถึงวันที่ 2 เมษายน 2565 นะคะ รวมเวลาก็คือ 2 เดือนนะคะ 60 วันนะคะ แล้วก็ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์พืชนะคะ อนุญาตให้จัดงานได้นะคะ ให้อนุญาตเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะคะ มีการอนุญาตนะคะ วันที่ 13 ธันวานะคะให้จัดงานได้นะคะ แล้วทีนี้เขาคิชฌกูฏเนี่ยเวลาไปเนี่ยเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ให้เด็กเนี่ย20 บาท ถ้าผู้ใหญ่นะ4 บาทนะไอ้40 บาทนะคะ เวลาเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นป่าดง ป่าทึบนะคะ ป่าดิบเขานะคะยังมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าแบบอย่างมากเลยนะคะ ก็จะมีไม้หอมนะคะ ไม้กฤษณา จะมีพวกสัตว์นะคะ สัตว์พวกเสือสิงห์กระทิงกวางเกะอะไรนะกวางเก้งนะคะ แล้วก็เลี้ยงผาแล้วก็มีห้วยนะคะ มีลำห้วยมีน้ำมีปลาพวงนะคะปลาพวงเดี๋ยวจะไปดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีปลาก้างอ๋อมีปลาก้างปลาพวงนะคะมีปลาหนวดนะคะ แล้วก็ปลาดุกลำพันปลาดุกลำพันนะคะ ตามนั้นเดี๋ยวจะไปดูซิว่าหน้าตาของปลาเป็นยังไงเนาะแล้วทีนี้อันนี้เป็นน้ำตกนะคะน้ำตกเขากระทิงเป็นไฮไลท์ของที่ภูเขาคิชฌกูฏเลยนะคะ เป็นไฮไลท์เลยนะคะ น้ำตกกระทิงนะคะกระทิงนะคะ เป็นต้นกำเนิดมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาคิชฌกูฏนะคะเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่มาก13 ชั้นนะคะ13 ชั้นเดินไปกลับนะคะ3 ชั่วโมงนะคะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ มีความสุขสนุกสนานนะคะ3 ชั่วโมงแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวนะคะ เดินกันไปนะคะ แล้วที่สวยงามที่สุดนะคะ เป็นชั้นที่8กับชั้นที่9 8ที่9เป็นชั้น8ชั้น9นะคะ สวยงามนะคะ แล้วค่าบริการ คนแบกหามนะคะ คนแบกก็คือ400 บาทนะคะเที่ยวหนึ่งก็คือ400 บาทนะคะแล้วถ้ารถบริการนะคะขึ้นเขาลงนะคะ ขึ้นเขาลงเขานะคะ200 บาทนะคะขึ้น30 นาทีก็ถึงจุดหมายปลายทางนะคะค่ารถ200นะคะเป็นไปตามความฝันเลยนะคะค่าธรรมเนียมเขาบอกว่ามี400มี200ใช่ทั้งหมดเลยนะคะใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือถ้า400เนี่ยสำหรับคนที่แบกหามขึ้นไปนะคะ แต่ถ้า200เนี่ยใช้การขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเขาเรียกว่าขึ้นรถสองแถวสองแถวนะคะบริการ200 บาทนะคะ ต่อคนนะคะ ต่อคนก็คือไป200กับ200ก็คือ400นั่นแหละค่ะ ฝันนี้ก็หมายความว่าเขาให้หมายถึงโน่นเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาคิชฌกูฏเนี่ยเขาเปิดให้ไปท่องเที่ยวไปไหว้หลวงพ่อไปไหว้พระพุทธบาทพวงเลยนะคะ พวงก็คือเหมือนกับว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ไงมันมีคำว่าพวงนะคะพุ่มพวงดวงจันทร์ก็คือเลข13นะคะ แล้วทีนี้เขาอนุญาตให้ไป เขาเรียกว่าจัดงานได้ตั้งแต่วันที่13นะคะ13 ธันวาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็น้ำตกไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือน้ำตก13 ชั้น เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก โดยเฉพาะชั้นที่8ที่9นะคะ สวยงามที่สุดเลยนะคะอันนี้เป็นไฮไลท์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อความสนุกสนานนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เลข 13 นะคะ เลข 89 789 นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ จันทบุรีก็คือ 7 นะคะ แล้วก็น้ำตกที่ สวยงามก็คือชั้น 8 ชั้น 9 นะคะ เรามี 13 ชั้นนะคะท่านชวินนะคะ ปิ่นแก้ว ท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ89 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ